วันนี้ผมจะมาสาธิตเครื่องฟอกอากาศ BIONAIRE ทีละรุ่นละรุ่นเลยนะครับ รุ่นที่ผมจะสาธิตรุ่นแรกนี้เรียกว่ารุ่น BAP หนึ่งห้าหกศูนย์ หรือน้องเพียว ด้านหลัง ท่านจะเห็นว่าอากาศจะเข้าด้านนี้นะครับ รุ่น บี พี หนึ่งห้าหกศูนย์ อากาศจะเข้าด้านนี้ เมื่อท่านซื้อเครื่องฟอกอากาศมาท่านจะต้องสำรวจว่า ด้านหลังมีอุปกรณ์ครบไหม ฝาครอบตัวนี้สามารถที่ไปล้างทำความสะอาดได้เมื่อฝุ่นเกาะเยอะๆนะฮะแผ่นนี้เรียกว่าแผ่นคาร์บอน ซึ่งคุณสมบัติของแผ่นคาร์บอนคือ เหมือนกับเราใส่ถ่านลงไปในตู้เย็น เราก็ต้องบอกกับสมาชิกว่าบอกกับลูกค้าว่า แผ่นคาร์บอนมีคุณสมบัติในการดูดซับกลิ่นและก๊าซพิษ และก็กรองฝุ่นหยาบๆที่อยู่ในอากาศ ซึ่งสามารถเอาไปทำความสะอาดโดยวิธีการเป่า เป่านะฮะอย่าไปซักล้างเด็ดขาด ด้านหลังเมื่อใช้ไปนานๆจะเป็นสีดำ นะ ครับ นี่เพิ่งใช้นะครับ เพิ่งใช้ได้ประมาณ หนึ่งเดือน เห็นไหมฮะด้านนี้จะดำนะฮะผมให้เปรียบเทียบครับ ด้านนี้ก็ขาว อากาศก็จะเข้า ด้านนี้ครับ เวลาประกอบนะครับ ใส่ลงไปมันจะมีล็อกครับ ง่ายทีเดียวครับ ปุ๊บอ่า หลังจากนั้นก็จะเอาแผ่นคาร์บอน ใส่ลงไป นะฮะ ก็ใส่ลงไป ให้ตรง เห็นไหมไม่ต้องเรียกช่าง เราสามารถดูแลเองได้ เป็นอันเสร็จ นะฮะนี่คือการใส่ หลังจากนั้นท่านก็ หันหน้ามาอ่า ปุ่มให้ท่านเห็นสองปุ่มนี้ คือปุ่ม power กับปุ่ม ion เมื่อกดปุ่ม power ก็จะดับนั่นคือเครื่องเปิดแล้ว แต่ถ้าเปิดปั๊บก็จะเป็นสีส้ม นะฮะ ปุ่มตรงกลางเป็น ตัวบ่งบอกให้เปลี่ยนแผ่นกรองสีขาวที่ผมให้ดูสักครู่นี้ ถ้าตัวนี้ เกิดขึ้นเป็นสีส้มเมื่อไหร่ท่านต้องเปลี่ยน อาจจะปีสองปีสามปีขึ้นอยู่ที่มลภาวะในห้องนอนของท่าน หลักการทำงานของเครื่องฟอกอากาศ อากาศเสียจะเข้าด้านหลัง นะผ่านกระบวนการ คาร์บอน ฟิลเตอร์ อากาศดีออกด้านนี้ ด้านที่ออกนี่ท่านสามารถปรับได้เห็นไหมฮะ รุ่นน้องเพียวนะฮะมีหูหิ้ว นะฮะเคลื่อนย้ายสะดวกมีความหนา นะฮะ รุ่นน้องเพียวเป็นรุ่นที่ขายดีที่สุดในอเมริกาแล้วเราก็เป็นตัวแทนจำหน่าย ได้ห้าปีแล้วนะครับนี่คือเครื่องฟอกอากาศ BIONAIRE รุ่น BAP หนึ่งห้าหกศูนย์